บทที่ 3959 ไปอยู่สู้และหลิวอยู่เยี่ยนก็มองเห็นแสงสีทองที่ส่องประกายออกมาจากจี้หยกที่นำมารวมกันอย่างเป็นธรรมชาติ ไปอยู่สู้ยังสามารถสัมผัสได้ถึงพลังภายในจี้หยกทั้งสองชิ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน อย่างไรก็ตามหลิวอยู่เยี่ยนไม่เข้าใจการฝึกฝน แต่เธอสัมผัสได้เพียงพลังอันน่าอัศจรรย์ของจี้หยกทั้งสองชิ้น พลังชีที่ปลดปล่อยออกมาจากจี้หยกทั้งสองชิ้นทำให้เธอรู้สึกสบายใจอย่างเหลือเชื่อ หลังจากค้นพบพลังภายในจี้หยกหยางเฉินแทบไม่อยากจะส่งมันคืน แต่ด้วยความสำคัญของมันเขาจึงไม่ขอไว้ เมื่อจี้หยกได้รับการยืนยันแล้ว หยางเฉินจึงแยกชิ้นส่วนทั้งสองชิ้นออกและส่งคืนให้แต่ละคน สองพี่น้องเก็บรักษาจี้หยกของตนไว้อย่างทนุถนอม หยิบขึ้นมาอย่างระมัดระวัง และใส่กลับเข้าไป เพื่อยืนยันตัวตนหยางเฉินพบชามใส่น้ำใบหนึ่งและให้ทั้งสามคนหยดเลือดลงไป หลังจากการทดสอบหลายครั้งการทดลองก็ได้รับการยืนยันพิสูจน์ได้ว่าทั้งสองเป็นพี่น้องกัน ส่วนหลิวหยูหางเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับพี่น้องทั้งสองคน เมื่อเห็นผลลัพธ์นี้ไปอยู่สู้ก็ยังคงตื่นเต้นมาก เพราะเป้าหมายของเธอคือการตามหาหลิวอยู่เยี่ยนและกลับมาพบกันอีกครั้ง และผลลัพธ์ที่ได้มาก็เป็นไปตามที่เธอหวังไว้ทุกประการ หลิวอยู่เยี่ยนรู้สึกเสียใจเล็กน้อย เธอไม่ได้ตื่นเต้นกับการได้พบพี่สาวแท้ๆของเธอเลย แต่กลับเสียใจที่หลิวอยู่หางไม่ใช่น้องชายแท้ๆของเธอ หลิวอยู่หางตกตะลึง เขาไม่เคยฝันมาก่อนว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นนี้ ในความทรงจำของหลิวอยู่หางหลิวอยู่เยี่ยนคือพี่สาวแท้ๆที่ดูแลเขามาตั้งแต่เด็กเป็นสมาชิกในครอบครัวคนเดียวที่เขามีในโลก แต่บัดนี้เมื่อรู้ว่าหลิวอยู่เยี่ยนไม่ใช่พี่สาวแท้ๆของเขา เขาจึงไม่อาจยอมรับความจริงข้อนี้ได้เลยแม้แต่น้อย ไม่ เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ โดยสิ้นเชิงเราเป็นพี่น้องกัน ผมเป็นน้องชายของคุณจริงๆ ครู่หนึ่งหลิวอยู่หางควบคุมอารมณ์ไม่ได้น้ำตาไหลอาบแก้ม ใบหน้าของหลิวอยู่เยี่ยนเต็มไปด้วยความปวดร้าว เธอกอดหลิวอยู่หางแน่นเช็ดน้ำตาลูบหัวเขา และปลอบใจเขาว่าเด็กน้อย นายร้องไห้ทำไมฉันไม่ได้บอกว่าไม่ต้องการนายนี่เป็นเพียงการทดสอบแม้ว่าเราจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันทางสายเลือด แต่ในใจฉันนายเป็นน้องชายของฉันเสมอ และฉันจะเป็นพี่สาวของนายเสมอ ฉันจะยังคงรักนายมากเท่าเดิม ท้ายที่สุดแล้วทั้งสองก็เติบโตมาด้วยกัน และความสัมพันธ์ของพวกเขาก็แน่นแฟ้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันก็คงไม่เปลี่ยนแปลง ในที่สุดหลิวหยูหางก็รู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย เขากระพริบตาโตมองหลิวหยูเยี่ยนแล้วถามว่า พี่สาว จริงเหรอ คุณจะไม่ทิ้งผมจริงๆใช่ไหม หลิวหยูเยี่ยนยิ้มด้วยความรักใคร่ พี่สาวจะไม่ทิ้งนาย หลังจากหลิวอยู่เยี่ยนปลอบใจหลิวอยู่หางก็ค่อยๆฟื้นตัว ตอนแรกเขากังวลว่าหลิวอยู่เยี่ยนจะทิ้งเขาไปหลังจากที่พบพี่สาวแท้ๆของเธอ แต่แล้วเขาก็ตระหนักได้ว่าพี่สาวของเขาไม่ใช่คนแบบนั้นอย่างแน่นอน หลังจากนั้นหยางเฉินได้นำเลือดของคนทั้งสามไปทดสอบความสัมพันธ์ของพวกเขาอีกครั้ง หลังจากช่วงเวลาที่วุ่นวายใบหน้าของหยางเฉินซีดเผือดด้วยความเหนื่อยล้า หลังจากการทดสอบหลายครั้ง ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิม ครั้งนี้พวกเขาสามารถยืนยันความสัมพันธ์ของทั้งสามคนได้อย่างสมบูรณ์ ไปอยู่สู้และหลิวอยู่เยี่ยนเป็นพี่น้องกันอย่างไม่ต้องสงสัย ส่วนหลิวอยู่ห่างนั้น เขายังไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับพวกเธอเลย แม้ว่าผลลัพธ์จะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ทั้งสามคนก็เลือกที่จะยอมรับความจริงข้อนี้ เพราะท้ายที่สุดแล้วมันคือสิ่งที่ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้ ส่วนสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาทั้งสามคนเมื่อตอนเด็กๆไม่มีใครรู้ หยางเฉินคาดการผลลัพธ์นี้มานานแล้ว ดังนั้นเขาจึงดูไม่แปลกใจเลยในตอนนี้ หยางเฉินมองไปที่หลิวอยู่เยี่ยนและพูดว่า ไปอยู่สู้มากับผมครั้งนี้เพื่อทำความรู้จักกับคุณและพาคุณไปอยู่กับนาง แล้วในช่วงเวลานี้ผมก็อยู่ที่นั่นด้วยเหมือนกัน ส่วนเรื่องจุดที่เราอยู่ ผมบอกคุณไปหมดแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ดังนั้นคุณกับเสี่ยวหางจะไปกับพวกเราหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับพวกคุณ ถ้าคุณอยากไปกับพวกเราผมจะปกป้องคุณทั้งสองอย่างเต็มที่ ถ้าคุณอยากอยู่ในหุบเขาหญ้าสวรรค์ ผมจะฝากทรัพย์สินไว้ให้คุณก้อนหนึ่ง และช่วยคุณแก้ไขปัญหาทั้งหมดในหุบเขานี้ ให้คุณมีอาหารและเสื้อผ้าที่จำเป็นครบครัน ไม่ว่าคุณจะไปกับพวกเราหรืออยู่ต่อ ผมเคารพการตัดสินใจของคุณ เมื่อได้ยินคำพูดของหยางเฉินพี่น้องทั้งสองก็ครุ่นคิดอย่างหนัก เดิมทีก่อนเหตุการณ์ของไปอยู่สู้พี่น้องทั้งสองได้ตัดสินใจที่จะติดตามหยางเฉินไปแล้ว แต่ตอนนี้หลิวอยู่เยี่ยนมีพี่สาวแท้ๆแล้วเธอรู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก เธอไม่แน่ใจว่าควรจะอยู่กับไปอยู่สู้หรือไม่ ท้ายที่สุดไปอยู่สู้ก็บอกว่าพ่อแม่ของพวกนางไม่อยากให้เจอกัน ถึงแม้หลิวอยู่เยี่ยนจะยังไม่คุ้นเคยกับไปอยู่สู้ แต่ทั้งสองก็เป็นพี่น้องกันแท้ๆ หลิวอยู่เยี่ยนผู้มีจิตใจดีกังวลอย่างยิ่งว่าหากพวกนางอยู่ด้วยกันจริง อาจเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นได้ เมื่อเห็นหลิวอยู่เยี่ยนลังเลไปอยู่สู้ก็รู้สึกวิตกกังวลขึ้นมา เธอจึงภาวนาขอให้หลิวอยู่เยี่ยนได้อยู่กับเธอ หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งไปอยู่สู้ก็เกลี้ยกล่อมนางว่าอยู่เยี่ยนเธอ ไปกับฉันเถอะ ถ้าเธอปรับตัวไม่ได้ ฉันจะส่งเธอกลับฉันแค่อยากชดเชยอยากจะปกป้องเธอเหมือนที่คุณอยากทำ แม้ว่าจะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม ไม่ว่าเธอจะต้องการสิ่งใดตราบใดที่ฉันมีฉันจะทำให้เธอพอใจอย่างที่สุด ครั้งนี้หยางเฉินไม่ได้ห้ามนาง หยางเฉินตั้งปณิธานไว้ในใจว่าไม่ว่าหลิวอยู่เยี่ยนจะเลือกทางใด เขาจะสอนทักษะวิชาบูให้แก่นาง เพื่อให้นางได้เริ่มต้นเส้นทางแห่งการฝึกฝน เมื่อเธอแข็งแกร่งขึ้น เธอจึงจะอยู่รอดปลอดภัยได้ทุกที่ เดิมทีหยางเฉินเชื่อว่าหม่าซื่อหลงเป็นเพียงคนเดียวที่รู้เรื่องหุบเขายาสวรรค์อันลึกลับ นับตั้งแต่เขาสังหารหม่าซื่อหลงแล้ว จะไม่มีใครพบมันอีก และจะไม่มีใครทำร้ายหลิวอยู่เยี่ยนและหลิวอยู่หางอีก อย่างไรก็ตามหลังจากที่หยางเฉินพบว่าไปอยู่สู้แท้จริงแล้ว คือพี่สาวของหลิวอยู่เยี่ยน เขาก็เริ่มเชื่อว่าหุบเขายาสวรรค์ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป มีความเป็นไปได้สูงว่ายังมีคนอื่นในโลกบูโบราณที่รู้เรื่องนี้อยู่ ยิ่งไปกว่านั้นหุบเขายาสวรรค์แห่งนี้เคยมีวิญญาณของอาจารย์เซินซานหลงเหลืออยู่ สัญญาณเหล่านี้บ่งชี้ว่าหุบเขายาสวรรค์อาจมีอันตรายซ่อนเร้นอยู่ และไม่อาจรับประกันความปลอดภัยของพี่น้องได้ ดังนั้นไม่ว่าพี่น้องจะจากไปหรืออยู่ต่อ สถานการณ์ของพวกเขาก็คงคล้ายกัน เพราะยังไงพวกเขาก็ยังมีตนเองคอยปกป้องอยู่ หลังจากลังเลอยู่พักหนึ่งหลิวอยู่เยี่ยนก็ตัดสินใจและจ้องมองหยางเฉินอย่างจริงจัง บทที่ 3960 หลิวอยู่เยี่ยนไม่ได้บอกหยางเฉินตรงๆว่าจะไปหรืออยู่ต่อ แต่กลับมองไปที่หลิวอยู่หางอีกครั้ง และถามความเห็นของเขา หลิวอยู่หางแตะหลังศีรษะก่อนจะพูดกับหลิวอยู่เยี่ยนอย่างตรงไปตรงมาว่า พี่สาว ผมยังอยากไปกับพี่เฉินครั้งที่แล้วที่พี่เฉินไปผมบอกว่าจะไปกับพี่เฉิน ถึงชีวิตที่นั่นจะอันตรายมาก แต่ผมก็ยังอยากตามพี่เฉินไปดูโลก ภายนอกหุบเขา มีเพียงประสบการณ์ในสถานที่แบบนั้นเท่านั้น ที่จะทำให้พลังของผมแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และผมจะมีคุณสมบัติมากขึ้นในการปกป้องพี่สาวในอนาคต อีกอย่างตอนที่พี่เฉินไม่อยู่ ผมเห็นที่เฝ้ารอการกลับมาของพี่เฉินอยู่เสมอ ทุกเช้าที่ตื่นนอนพี่สาวจะออกไปมองไกลๆพี่คงคิดว่าพี่เฉินจะปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าอย่างกระทันหัน พี่สาว ไปกับพี่เฉินกันเถอะนะ ถึงแม้หลิวหยูหางจะยังไม่โตมาก แต่เขาก็รู้ทุกอย่างเขาเห็นว่าหลิวหยูเยี่ยนคิดถึงหยางเฉิน ยิ่งไปกว่านั้นสองพี่น้องเคยตกลงกันไว้แล้วว่า หากหยางเฉินมาพบพวกเขาอีก ทั้งคู่จะไปกับเขาทันที ความลังเลในวันนี้ล้วนเกิดจากการมาถึงอย่างกระทันหันของไปอยู่สู้ การที่ไปอยู่สู้และหลิวอยู่เยี่ยนได้พบกัน และไปอยู่สู้สารภาพอย่างตรงไปตรงมากับหลิวอยู่เยี่ยนว่าพ่อแม่ห้ามไม่ให้พบกัน ดังนั้นจึงทำให้หลิวอยู่เยี่ยนเกิดความสับสนอย่างมาก หลังจากได้ยินคำพูดของหลิวอยู่หาง ใบหน้าสวยของเธอก็แดงก่ำเธอรู้สึกอายที่จะสบตากับหยางเฉิน จึงกลอกตาใส่เขาพลางกระซิบว่าเขาพูดจาไร้สาระ ทันใดนั้นหลิวอยู่เยี่ยนก็พูดกับเขาว่า ในเมื่อนายเลือกไปกับพี่เฉิน ฉันก็จะไปกับนายด้วยสำหรับฉันนายกับพี่เฉินสำคัญที่สุด ฉันสบายใจเมื่ออยู่กับคุณทั้งสองคน เมื่อเห็นว่าหลิวอยู่เยี่ยนเลือกไปกับหยางเฉิน ไปอยู่สู้ก็รู้สึกตื้นตันใจจนน้ำตาไหลพราก ตลอดหลายปีที่ผ่านมานางไม่เคยหลั่งน้ำตาแม้ในยามที่นางหลั่งเลือดบาดเจ็บสาหัส และเกือบตาย นางก็ไม่เคยแม้แต่จะขมวดคิ้ว คราวที่แล้วเมื่อนางพบว่าจี้หยกหายไป นางรู้สึกกังวลจนน้ำตาไหลพรากบัดนี้เมื่อเผชิญหน้ากับหลิวอยู่เยี่ยน น้องสาวของนางนางก็ร้องไห้อีกครั้ง ไปอยู่สู้จินตนาการถึงการกลับมาพบกันของพี่น้องนับครั้งไม่ถ้วน และในวันนี้ความฝันของนางก็เป็นจริงเสียที ไปอยู่สู้พูดกับหลิวอยู่เยี่ยนอย่างจริงใจว่า น้องสาวขอบคุณที่ตกลงไปกับพวกเราทุกสิ่งที่ฉันพูดมาทั้งหมดล้วนมาจากใจจริง บอกฉันมาได้เลยว่าเธอต้องการอะไร ฉันจะหาทางทำให้เธอพอใจแน่นอน ก่อนที่ไปอยู่สู้จะพูดจบ หลิวอยู่เยี่ยนก็ขัดขึ้นมา ฉันเลือกที่จะไปกับพี่เฉิน เพียงเพราะความสัมพันธ์ของเรากับพี่เฉิน ไม่ใช่ เพราะเราเป็นพี่น้องกัน และแน่นอนว่าไม่ใช่เพื่ออะไรทั้งนั้น สิ่งที่ฉันต้องการคือให้พี่เฉินและน้องชายมีสุขภาพแข็งแรงและปลอดภัย และขอให้ฉันอยู่เคียงข้างพวกเขาตลอดไป นั่นคือทั้งหมดที่ฉันต้องการ หลิวอยู่เยี่ยนพูดอย่างจริงใจ แม้ว่าชีวิตของเธอในหุบเขายาสวรรค์จะยากลำบากอย่างยิ่ง แต่เธอก็ไม่เคยยึดติดกับวัตถุนิยม ไม่เคยโลภและไม่เคยแสวงหาสิ่งของนอกกายใดๆ ดังนั้นหลิวอยู่เยี่ยนจึงไม่สนใจสมบัติและหินอาถรรพ์ที่ไปอยู่สู้กล่าวถึง สิ่งที่เธอต้องการคือความปลอดภัยของหยางเฉินและหลิวอยู่หาง น้องชายของเธอ บทที่ 3961 ในขณะเดียวกันหลิวอยู่เยี่ยนยังคงงงกับความลับที่ซ่อนเร้นระหว่างนางกับไปอยู่สู้ ท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครสามารถอธิบายที่มาที่แท้จริงของนางได้ หรือเหตุใดนางจึงมายังดินแดนอย่างหุบเขายาสวรรค์เพื่อทนทุกข์ทรมานกับชีวิตอันยากลำบากเช่นนี้ แผนการร้ายใดที่แฝงเร้นอยู่ภายในยังคงไร้คำอธิบาย แม้บัดนี้จะได้รับการพิสูจน์อย่างแน่ชัดแล้วว่าไปอยู่สู้เป็นพี่สาวแท้ๆของนาง แต่หลิวอยู่เยี่ยนก็ยังคงไม่อาจยอมรับนางเป็นพี่สาวได้ สำหรับหลิวอยู่เยี่ยนแล้วไปอยู่สู้และนางเป็นเพียงญาติพี่น้องกันเท่านั้น เพราะทั้งสองเพิ่งพบกันครั้งแรกในวันนี้ และไม่มีความผูกพันชั้นพี่น้องใดๆเกิดขึ้น ในใจของหลิวอยู่เยี่ยนน้องชายที่ไม่เกี่ยวข้องทางสายเลือดกันอย่างหลิวอยู่หางสำคัญที่สุด และไปอยู่สู้ไม่มีที่ว่างในใจทดแทนได้ แม้ว่าไปอยู่สู้จะมีฐานะสูงส่งและมีหินอาถรรพ์มากมาย แต่นางก็ยังคงไม่หวั่นไหวนางให้ความสำคัญกับความรู้สึกมากกว่า ที่สำคัญที่สุด เพราะไปอยู่สู้อธิบายอะไรได้ไม่มากนัก หลิวอยู่เยี่ยนจึงไม่ไว้ใจเธออย่างเต็มที่ แม้ว่าไปอยู่สู้จะเป็นผู้หญิงที่หยางเฉินผู้ซึ่งเธอไว้ใจมากที่สุด พามาด้วยก็ตาม แม้แต่หลิวอยู่เยี่ยนยังสงสัยว่าไปอยู่สู้มีจุดประสงค์บางอย่างในการค้นหาเธอ ไม่เช่นนั้นหลายปีมานี้ทำไมไม่มาพบนาง แต่จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นเพื่อนับญาติกัน หลิวอยู่เยี่ยนไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายผู้อื่น แต่เธอยังคงระแวงผู้อื่น ดังนั้น ทัศนคติของเธอที่มีต่อไปอยู่สู้จึงจริงจังมากในตอนนี้ ไปอยู่สู้อดไม่ได้ที่จะรู้สึกอายเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำพูดของหลิวอยู่เยี่ยน เธอรีบอธิบายว่า ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้น คุณพูดถูก ขอแค่คุณหยางอยู่ข้างๆเธอ ก็พอแบบนั้นฉันก็จะสบายใจ ณจุดนี้คนอื่นๆไม่สนใจไปอยู่สู้หยางเฉินพูดกับหลิวอยู่เยี่ยนและหลิวอยู่หางอย่างจริงจังว่าในเมื่อพวกคุณเลือกที่จะมากับผม ผมก็ไม่ขัดข้องอะไรหากคุณปรับตัวไม่ได้และอยากกลับมาผมพร้อมที่จะมาส่งพวกคุณกลับได้เสมอ หลังจากนั้นพี่น้องทั้งสองก็เก็บของมีค่าเล็กๆน้อยๆแล้วออกเดินทางไปกับหยางเฉิน ทว่าก่อนจากไปหลิวอยู่เยี่ยนได้ไปหาผู้อาวุโสในหุบเขายาสวรรค์ ผู้อาวุโสได้ยินข่าวการกลับมาของหยางเฉินมาแล้วและเมื่อเห็นหลิวอยู่เยี่ยนพวกเขาก็เข้าใจทุกอย่างในทันที ก่อนที่หลิวอยู่เยี่ยนจะทันได้พูดผู้อาวุโสหลายคนก็พูดขึ้นว่าเด็กๆพวกเรารู้สึกโล่งใจที่มีคุณหยางคอยปกป้องพวกเธอ คุณหยางทรงพลังดุจเทพเจ้าอยู่กับท่านแล้วพวกเธอจะไม่ถูกรังแกอีกต่อไปพวกเธอทั้งสองต้องทนทุกข์ทรมานมามากตลอดหลายปีที่ผ่านมาถึงเวลาที่พวกเธอจะได้ใช้ชีวิตที่ดีกับคุณหยางแล้วไปกับคุณหยางอย่างสบายใจเถอะเมื่อมีโอกาสก็อย่าลืมกลับมาเยี่ยมพวกเราด้วยล่ะ ชาวไร่สมุนไพรในหุบเขายาสวรรค์อาจจะเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่ผู้อาวุโสที่เคารพนับถือบางคนก็ยังคงน่าเคารพนับถือหลายปีมานี้พวกเขาปกป้องหลิวอยู่เยี่ยนมาตลอดแม้ว่าก่อนหน้านี้หลิวอยู่เยี่ยนจะเตรียมตัวออกเดินทางมานานแล้วแต่เมื่อถึงเวลาเธอก็ยังรู้สึกลังเลเธอรู้สึกขอบคุณผู้อาวุโสผู้ใจดีเหล่านี้อย่างสุดซึ้งเธอรู้ว่าหากไม่มีพวกเขาเธอกับน้องชายคงไม่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ ตุบ ทันใดนั้นหลิวอยู่เยี่ยนก็คุกเข่าลงต่อหน้าผู้อาวุโส